ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ channel 2J ฟาร์มนะครับมื้อนี้ก็สิพามา อันนั้นถามราคานะครับถามราคางัวผู้น้อยนะครับแล้วก็งัว มีหลายแบบหลายแนวนะครับสำหรับไปขุนแน่ทรงขุนนะครับรุ่นทรงขุนรุ่น ไปเลี้ยงเป็นอนาคตพ่อพันธุ์แน่นะครับแล้วก็ อันนั้นราคาก็มีหลากหลายราคานะครับเรื่องราคาก็มี ราคาเป็นอะไรเจ้าของนี่นะครับเขาอยู่กับคอกบาวตี้นะครับเดี๋ยวถามราคางัวเนี่ยอันงัวผู้น้อยนี่ราคานี่เขาซื้อนี่เขามีราคาส่ำใดตั้งแต่เขาซื้อเริ่มต้น
จาก 16,000 ฮอด 35,000 ครับ
จาก 16,000 ฮอด 35,000นะครับเดี๋ยวเอาคู่นี่ซะก่อนคู่เฮามาเปิด คลิปนี่ คู่นี่เท่าใดคู่นี่ประมาณ
คู่นี้ประมาณ 35,000 36,000
35,000 36,000นะครับคู่นี่ตกตัวละเท่าใดตัวละ
17,000 18,000
ตกตัวละ 17,000 18,000นะครับสำหรับรุ่นงัวไทยงัวล้านเนาะงัวไทยงัวล้านก็คอกนี่ก็ ซื้ออันนั้นส่งเบิดแล้ว
แม่นครับ
สิส่งเบิดแล้วนะครับคอกเพิ่นก็สิส่งแล้วนะครับก็พามา
สั่งล็อตใหม่ก็ได้ครับ
ก็ไผอยากได้ไผสนใจนะครับก็สั่งล็อตใหม่ได้โอ้ยตัวนี้ ผู้แดงนี่มันบีดมาสเตอร์อยู่บ่ตัวนี้
ซาโลลีครับ
ซาโลเล่บ่ครับอุ้ยมาแดงดีเถอะ นี่นะครับ ผู้น้อยแดงตัวนี้ ส่งแล้วบ่ตัวนี้
ส่งเบิดแล้วครับ
ส่งเบิดบ่คอกนี่
ครับส่งเบิดเลยครับ
ตัวซ้ำนี่รุ่นซ้ำจักบาทรุ่นซาโลเล่รุ่นแดงๆนี่
ส่งตัวละ 29,000 ครับ
ตัวนี้ตัวละ 29,000ราคาส่ง
ครับราคาส่ง ครับราคาขาย
ราคาขายเลยนะครับ 29,000นะครับนี่ให้ดูอุ้ยรออีดีนะครับนี่ใครอยากได้ สีแบบบีบมาสเตอร์ไปเลยนะครับแดงครับ แดงหอดคุณครับหอดทำ คุณครับ แดงทั้งตัวตัวนี้ก็คือขายแล้ว
แม่นครับ
ขายเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรุ่นบัตรตัวนี้รุ่นซ้ำนี่ 29,000ตัวนี้ก็ 29,000คือกัน
แม่นครับ 29,000 คือกันนี่
ตัวนี้นี่ตัว
29,000 คือกัน
29,000นะครับตัวละ 29,000เลยราคาส่งนะครับ นี่นะครับเดี๋ยว
อยู่ 30,000 กว่าอยู่
30,000กว่าก็อยู่ข้างๆกันนะครับเดี๋ยวพาเขาไปเลาะเบิ่งเรื่อยๆนะครับ ผู้ใดสนใจก็เดี๋ยวผมสิพิมพ์เบอร์โทรไว้นะครับใครอยากได้งัว แนวใดงัวผูแนวใดนะครับงัวรุ่นขุนรุ่นเฮ็ดพ่อพันธุ์นะครับมีเบิดนะครับ นี่รุ่น 30,000กว่าที่รุ่นซ้ำนี่
รุ่น 34,000 ครับรุ่น
สองตัวนี้รุ่น
แม่นเบิดครับ
แม่นเบิดบ่รุ่น 34,000นี่ครับ 34,000เบิดนะครับ
รอๆนี่ก็แม่น
นี่รอนี่นะครับ รอนี่ก็ 34,000นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับหน้าตาบามันรอนะครับ 34,000แต่ว่าส่งเบิดนะครับสำหรับล็อตนี้นะครับ นี่นะครับให้เบิ่งเลย นี่นะครับ บามันนี่นะครับหนา
หนาเลยครับ
ตุสุหน้าหนานี่ครับ รุ่น 34,000คือกัน นี่ครับ 34,000นะครับ นี่นะครับ คอกนี่มีประมาณจักตัวคอก
คอกนี้มีอยู่ 13 ตัว
13 ตัวเอารวมๆเขาสิส่งนี่
26
26 ตัวนะครับเดี๋ยวเขาเจ้าก็สิมาเอาแล้วล่ะอีกจักหน่อยนะครับ นี่นะครับก็รุ่น 34,000เนาะเดี๋ยวพาไปเบิ่งคอกถัดไปกันเลย นี่นะครับงัวผูเยอะนะครับงัวผู นี่นะครับ รุ่นถัดไปนะครับ รุ่นขายาวๆนี่อ่ะ รุ่น
34,000กัน
34,000 34,000ทั้งคอกอยู่บ่นี่ ก็
อัน 29,000ก็มีครับ
บ่ 29,000ก็มีเนาะคอกนี้ราคาเริ่มต้นที่
29,000
29,000นะครับสองรุ่นมีหลายรุ่นหลายตัวนะครับให้เบิ่ง นี่นะครับ รุ่นขุนก็มีรุ่นตัวใดรอๆมีแววเนี่ยก็เอาไปเลี้ยงเฮ็ดพ่อพันธุ์นะครับ นี่นะครับ นี่ครับตัวงามตัวบ่งามก็มีหลายตัวนะครับ มีรวมกันไปแล้วแต่ไผสิตาถึงนะครับ ไผตาถึงเห็นตัวงามๆก็ เอาไปเฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์นะครับบางตัวคนก็เอาไปขุนแน่นะครับ เอาไปขุนแน่ไปเลี้ยงแน่นะครับ
นะครับรุ่น29,000
รุ่นนี้29,000บ่นี่นี่ครับรุ่นทั้งหน้าเฮานี่29,000นะครับ นี่นะครับ29,000นะครับ
ที่ได้ลูกพ่อ
นี่นะครับ ตัวนี้ก็รุ่นใหญ่เข้ามาอีกเนาะรุ่นนี้ รุ่นใหญ่ที่สุดในคอกนะครับ รุ่น นี่ครับบามันนะครับ บามันนี่ครับ รุ่นซ้ำนี่เท่าไหร่รุ่นซ้ำนี่
ตัวละ40,000นะครับ
ตัวละ40,000บ่นี่นะครับ ตัวละ40,000นะครับ นี่นะครับงัวเพิ่นก็จากทางเขานะครับ ทางเขาคอก พุ่นครับยาวจนสุดคอกนะครับสุดไปพุ่นนะครับ เดี๋ยวผู้ใดสนใจอยากสิสั่ง งัวผู้กับเพิ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเบอร์โทรไว้นะครับ เดี๋ยวขอเบอร์โทรไว้นะ
065
065
247
247
3103
3103บาวตี้เนาะนี่ครับบาวตี้นะครับ เดี๋ยวผู้ใดสนใจอยากได้งัวผู้นะครับ เขามาเบิ่งในคอกได้บ่
ได้ครับได้
เขามาเบิ่งได้นะครับ
บอกพิกัดเลยครับ
พิกัดคอกกับบ้านไม้เจริญนะครับตำบลนาสมัยอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผู้ใดอยากได้งัวผู้นะครับ รุ่นขุนรุ่นรอน้อยๆงามๆนะครับก็เขามาเบิ่งมาเลือกได้นะครับ แต่ว่า
065 065 247
ไอ้ล็อตนี้เขาขายเบิดแล้ว
ยังครับ
นี่ล็อตนี้เขาขายเบิดแล้วนะครับ
สั่งมาเลยครับส่งมาเลย
ใครอยากได้ก็โทรสั่งล็อตใหม่นะครับ เพิ่นก็สิหาเขาเรื่อยๆนะครับงัวผู้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวสำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็พามา ชมมาเบิ่งนะครับงัวผู้รุ่นขุนรุ่นเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์นะครับ มันก็มีหลายตัวอยู่ร่วมกันอยู่ในคอกนะครับ เดี๋ยวสำหรับมื้อนี้ผมก็ขอกลับลาเพียงเท่านี้นะครับใครสนใจก็โทรมา ตามเบอร์ติดต่อนะครับ ที่ผมขอเพิ่นไว้นะครับก็ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกลับลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ